ไปแล้วครับย้ายเข้าหน้างาน มาชมว่า จะ <laughs> เทศบาลเราจะทำดีหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่ผ่านนี่เทศบาลแสดงว่าเทศบาลเรา ทำไม่ดีนะครับ <laughs> เทศบาลเรา นะครับ รอชม อันนี้ย้ายเข้าแล้วครับไปยกท่อ ทางแคบโอ้ถ้าให้ผมขับผมไอทางแบบเนี้ยกล้าขับอยู่แต่ทางเข้าเนี่ยทางเข้าตรงเนี้ยโอ้โห ไม่ขับหรอก <laughs> ให้อาจารย์ชูจัดการเลย ไม่ค่อยได้ขับรถสูงอ่ะขับแต่รถต่ำแล้ว มันไม่ชินอาจารย์ชูขับอาจารย์ชูชินแล้วอาจารย์ชูจะเลี้ยวอะไรหลบกิ่งไม้ได้ง่ายกว่าแต่ผมไม่เคยขับรถสูงไง ขับแต่รถดำมันก็ต่ำ เวลาเราหลบกิ่งไม้เราหลบไม่ได้นะมันหลบยากอ่ะแต่ถ้าคนขับชินแล้วจะรู้เลยว่าตรงนี้พ้นไหมหรือว่า ต้องเลี้ยวฝั่งไหนยังไงให้มันตีให้มันอะไร ต้องให้คนมีประสบการณ์เรายังไม่เคย เพราะขับทางนี้ยังขับได้นะทางโล่งๆเนี่ยขับได้แต่ถ้าให้เข้าป่าอย่างนั้น <laughs> ไม่เข้าละ รอชมว่า จะเข้าได้อย่างปลอดภัย ลุล่วงปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ทางที่เราจะเข้าไปก็ค่อนข้างที่จะแคบนะครับแล้วก็กิ่งไม้เยอะนะครับ แคบเลยแหละนะผมว่าแคบนะทาง เพราะว่าตรงนี้มันก็ยังใหญ่อยู่เนี่ยตรงนี้ใหญ่ ทางที่เราวิ่งอยู่นี่คือว่าใหญ่ แต่ทางที่เราจะเข้าไปต่อจากเนี่ยแคบจะเลี้ยวขวาข้างหน้านี่ครับ เนี่ยดูว่าแค่ทางเข้ายังแคบเลย ต้องตีวงเยอะมากรถกระบะยังต้องตีวงอ่ะ โอ้ ไม่กล้าขับหรอก โอ้ ไม่พ้น พ้นหรือเปล่า โอ้เจอแต่มันกิ่งใหญ่ๆเอาออกหมดแล้วครับเหลือแต่กิ่งเล็กๆนี่แหละ น่าจะพ้นนะ โอเค ก็แคบอยู่ ในระดับหนึ่งนะครับ ให้ผมขับทางนี้ไม่กล้าขับหรอกรถดำกล้าขับอยู่แต่เลยมันหนักมากนะครับหนักกว่ารถดำว่า20-30 ตันอ่ะ อันนี้น่าจะประมาณ20นะครับ20ใช่ไหมถึงไหมไม่ถึงหรอก15 ตันก็มั้งนี่140กี่ตันเนาะใครรู้ก็ ช่วยบอกในคอมเมนต์ได้นะครับ เพื่อเป็น แนวทาง โอ้พ้นอยู่เจอแต่กิ่งเล็ก เนี่ยพวกเนี้ยเราตัดไม่ถึงไง มันก็เลย ถ้าเอารถเทรลเลอร์เข้ามาตัดอ่ะมันถึงอยู่ แต่นี่ โอ้กิ่งนี้พ้นไหมเนี่ย โอ้โห แค่เข้าทางนี้ยังลำบากเลยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยพ้น โอ้โห ไม่ได้ให้พี่เหลาปีนต้นนี้คิดว่ามันจะพ้นนะ เสียดาย พี่เหลาชอบปีนต้นไม้ บังเหลาเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ <laughs> เรื่องไม้ใหญ่ไว้ใจบังเหลา พ้นอยู่ ห่างห่างห่าง ห่างห่างโพ โอ้ตัดกิ่งไม้เมื่อเช้าก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่นะ ก็เลยง่วงนอนหน่อยนะครับ วางตกบ่ายมาวางท่อเสร็จแป๊บเดียวเสร็จประมาณ2 ชั่วโมงน่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่ามันก็ผสมปูนประมาณ3น่าจะ3 ถาดนะ2 ถาด3 ถาด2 ถาดเอ้ย2 กระบะ3 กระบะ ก็น่าจะเสร็จ ปูนมัน3 ลูกก็3 กระบะนะครับ โอ้ตรงนี้เขามาสร้างบ้านเอาไว้นะรั้วอย่างดีเลยเนี่ย ป้องกัน สัตว์มีพิษนะครับ ถ้ามาทำรั้วแบบนี้ก็ดีนะแต่มันส่วนตัวเกินไปอ่ะมันเหมือน เราอยู่แล้วเราแคบนะผมว่า เป็นรั้วแบบปิดเลยอ่ะ โอ้พ้นไหมนี่ มันตัดไม่ถึงนะมันตัดถึงแค่อันนี้รถกระบะมันตัดถึงแค่นิดเดียวอ่ะ เฮ้ย โอเคได้อยู่ ก็ดีกว่าไม่ได้ตัดอ่ะ โอ้โหโอ้เจ๋ง โอ้ ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงมีร้องไห้อะ <laughs> รถเป็นรอยหมด รถเก่าๆนี่ผ่านตลอดเฮ้ย เอ้ยบันได กิ่งนี้ไม่พ้น <laughs> นี่กิ่งนี้ โอ้ตัดได้แค่นี้เนาะทำไงได้ล่ะ ถ้าอยากดีต้องไปตัดกิ่งใหญ่มันเลยกิ่งใหญ่ ตัดกิ่งเล็กไป มันก็โดนกิ่งใหญ่เหมือนเดิม ต้องปีนต้นไม้อะถ้าอยากให้ดีแต่ต้นยางปีนยากครับ โอ้พ้นไหมนี่ตรงนี้ โอ้โห โอ้ มีเสียวอ่ะ ขาออกเนี่ยยากนะผมว่า ขาเข้าน่าจะง่ายกว่าขาออก ถ้าเอามีดมาให้พี่เหลาขึ้นไปอยู่ข้างบนน่ะง่ายเลย แต่ไม่มีมีดไงประเด็นอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นอันนี้แล้ว เป็นที่โล่งแล้วตรงนี้ไป อู้ดูอ่ะ ทางเขาไหม ไม่กล้าขับหรอก <laughs> อันตราย โอ้โอ้ อุ้ย ทางยุบ โอ้ เจอทางยุบครับ โอ้โหดูอ่ะ ทางมันยุบเลยเนี่ย โอ้กิ่งนี้พ้น นี่พ้นเสย นี่ครับรอยเรามาตัดเอาไว้ ไหนวะตรงไหนวะที่เป็นกิ่งใหญ่ อ๋อตะเลิดนี่ไปอีก มันจะมีกิ่งใหญ่ เนี่ยตรงเนี้ยรกมากบอกเลย น่าจะพ้นนะขอให้พ้น พี่เหลายืนลุ้นเลยอะว่าโอ้ยจะพ้นไหมแต่ผมว่าไม่พ้นว่ะ มันต้องรูดไปอะ นั่นไง ไม่พ้นจริงด้วยต้องรูด มันตัดไม่ถึงอ่ะ ถ้าเอาเทรลเลอร์มาน่าจะตัดถึงนะ โอ้โห โอ้โหเทศบาลนี้ทำงานไม่ผ่าน ดูอ่ะ ใจเย็นเด้อลูกพี่แต่มันโดนแต่ปลายครับไม่เป็นไรมันไม่มีไม้ใหญ่ มันก็อาจจะเป็นรอยเฉยๆ แต่ก็ไม่มีอะไรเสียหายหรอก พ้นแล้วต่อจากนี้ไปก็เป็นทางโล่งสะดวกวิ่งสบายแล้วครับ มันแค่รกแค่ตรงแถวๆนี้แหละ เนี่ยดูอ่ะเอ้ยเอ้ย โอ้เท้ามีนมานี่พี่เหลาขึ้นตัดเลยนะเนี่ย โอ้ บางอันมันตัดไม่ถึงนะ ผู้ฝั่งขากลับอะเสียวเลย โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับโล่งละไม่มีละไม่มีละโล่งละตรงนี้ เรื่อยๆเลย